สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้พลอยแท้แบรนด์เนม ในทุกคลิปของ YouTube ทางร้านลงรายละเอียดร้านค้าไว้คุณลูกค้าสามารถคลิกดูได้นะคะ มีเบอร์โทรศัพท์และเงื่อนไขการสั่งซื้อค่ะ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ ถูกใจสินค้าชิ้นไหน capture รูปภาพแล้วทักเข้ามานะคะ สินค้าชิ้นแรกแหวนพลอยประดับเพชรหน้ากว้าง เรือนทอง 90 หนัก 10.7 กรัม ประดับเพชร 22 เม็ดรวม 0.22 กะรัต พลอยประกอบด้วยมรกต ทับทิม ไพลิน บุษราคัม หน้าแหวนขนาด 1.5 คูณ 2.8 เซน แหวนเบอร์ 56 ราคา 32,500 บาท ชิ้นนี้เป็นงานทองหนักๆค่ะ หน้าแหวนดูขนาดใหญ่ประดับด้วยพลอยหลากสีรูปทรงต่างๆ และนำเพชรมาแต่งเติมเสริม หน้างานดูสวยหรูด้วยความเหลืองอร่ามของทอง ก้านแหวนประดับเป็นทองขดเกลียวลงมา 5 สาย และเป็นงานก้านแหวนหนาค่ะ ข้อดีของงานก้านแหวนหนาคือใส่แล้วหน้าแหวนไม่พลิกไปมา จะประดับแน่นอยู่บนหน้านิ้วค่ะ ต่างหูเพชรบาเกต เรือนทอง 90 หนัก 2.7 กรัม ประดับเพชรแท่ง 8 เม็ดรวม 0.48 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 0.9 คูณสูง 0.9 เซน ราคา 15,500 บาท เหมาะกับท่านที่ชอบงานดีไซน์เรียบๆ ชอบเพชรแฟนซีและเบื่อเพชรกลมแล้ว การสวมใส่งานเพชรแฟนซีก็เสริมให้ผู้แต่งกายดูหรูและทันสมัยยิ่งขึ้นค่ะ เพชรแท่งมีรูปทรงต่างๆ งานชิ้นนี้ใช้เพชรบาเกตคือเพชรทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หน้างานสามารถบิดองศาเพื่อให้ชิ้นงานดูมีความเก๋ยิ่งขึ้นค่ะ กำไลมรกตแซมเบียล้อมเพชร เรือนทอง 90 หนัก 22.2 กรัม ประดับเพชร 44 เม็ดรวม 1.70 กะรัต หน้ากว้าง 1.1 เซน ช่วงพลอยล้อมเพชรยาว 5 เซน รอบวง 17 เซน กำไลทรงวงรีเส้นผ่าศูนย์กลางด้านข้าง 5.6 เซน ระบบล็อก 2 ชั้นแบบลิ้นเสียบและแถบล็อกคล่อมบนตัวเรือน ราคา 65,000 บาท เป็นชิ้นงานที่ตัวเรือนทองหนักค่ะ หนักบาทกว่า งานดีไซน์เรียบๆได้มรกตเจียระไนทรงรูปไข่ 3 เม็ดมาล้อมด้วยเพชรค่ะ มรกตมาในสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยบิ่น ร้าวหรือลานที่ผิวหน้าค่ะ มรกตเป็นพลอยเนื้ออ่อนที่มีราคาสูง เป็นอัญมณีประจำพระนางคลีโอพัตราค่ะ งานสวยหรูสวยแพงต้องสวยมรกตค่ะ ชิ้นนี้ใส่ออกงานเป็นการเป็นงานได้เลยค่ะ จี้บลู Topazทรงลูกแพรเจียระไนเหลี่ยมสับปะรดหรือ Biorez cut ประดับเพชรตุ้งติ้ง เรือนทอง 18K หนัก 17 กรัม ประดับเพชร 41 เม็ดรวม 0.54 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 1.7 คูณสูง 7.5 เซน ขั้วจี้เป็นขั้วจี้ไหหลำเปิดได้ขนาดกว้าง 4 มิล ราคา 32,500 บาท เป็นงานที่ได้พลอยเม็ดใหญ่ การเจียระไนเหลี่ยมสับปะรด เพื่อให้พลอยเล่นไฟดีได้ในทุกมิติค่ะ งานดีไซน์สวยทันสมัยค่ะ แหวนทับทิมพม่าประดับเพชร เรือนทอง 90 หนัก 10.3 กรัม ประดับเพชร 20 เม็ด รวม 0.80 กะรัต ทับทิมพม่าเจียระไนทรงรูปไข่ 6 เม็ด ประมาณ 1 กะรัต หน้าแหวนสูง 1.1 เซน แหวนเบอร์ 55.5 ราคา 32,000 บาท ชิ้นนี้เหมาะกับท่านที่ชอบงานเรียบๆ หน้างานฝังแน่นด้วยเพชรและพลอยค่ะ ความแดงฉ่ำของทับทิมพม่า ตัดกับความขาวของเพชรบนตัวเรือนทองอร่าม ทองสุกเปล่งประกายทำให้ชิ้นงานดูแพงค่ะ การสะสมเครื่องประดับหรืออัญมณี ถือเป็นการเก็บออมที่มีสภาพคล่องค่ะ หากคุณลูกค้ามีทรัพย์สินที่เป็นอัญมณีเข้าโรงจำนำสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เลยค่ะ สร้อยคอพร้อมจี้มุกล้อมเพชร จี้ทอง 77% สายทอง 88% หรือทอง 21K ทั้งชิ้นงานหนักรวม 6.8 กรัม ประดับมุกขนาด 7 มิล เพชร 9 เม็ด 0.18 กะรัต ชิ้นงานทรงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.4 เซน สายยาว 21.25 นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา 22,500 บาท สินค้าขายยกชุดไปด้วยกัน สายทองเปอร์เซ็นต์สูงนะคะ 21K หากสายยาวเกินไปสามารถสั่งตัดสั้นได้ค่ะ แหวนทับทิมพม่าดิบประดับเพชรกุหลาบ งานโบราณ เรือนปาหะยิงเปอร์เซ็นต์ทองมา 17% พาราเดียม 10% หนัก 6.7 กรัม ประดับเพชร 16 เม็ด รวม 0.16 กะรัต ทับทิมพม่าดิบสีแดงอมชมพู 4 เม็ด หน้าแหวนขนาดกว้าง 1.8 คูณสูง 1.9 เซน แหวนเบอร์ 52 ราคา 13,500 บาท เป็นงานโบราณที่ดีไซน์หน้าแหวนดูสวยมีมิติค่ะ หน้างานยกชูเพชรและทับทิมพม่าดูประดับเหลื่อมระดับกัน สำหรับท่านที่เห็นความสวยงามของศิลปะเครื่องประดับโบราณ งานวินเทจควรค่าแก่การสะสม นำมาใส่ก็ดูสวยคลาสสิกดีค่ะ ชิ้นสุดท้าย แหวนทับทิมพม่าสตาร์ล้อมเพชร เรือนทอง 90 หนัก 4.8 กรัม ประดับเพชร 2 เม็ด 32 ตังและ 10 เม็ด 80 ตัง ทางชิ้นงานเพชรรวม 1.12 กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง 1.3 คูณสูง 1.8 เซน แหวนเบอร์ 49 ราคา 26,500 บาท ชิ้นนี้เป็นงาน setting เรียบๆค่ะ ได้ทับทิมพม่าที่ขึ้น star ที่ผิวหน้า ล้อมด้วยเพชร 2 ขนาด เพชรเม็ดละ 16 ตังและ 8 ตังค่ะ งาน setting เรียบๆแบบนี้ใส่ได้ทุกโอกาสและทุกยุคทุกสมัยไม่มีตกเทรนด์ค่ะ งานมาแบบก้านแหวนไม่หนานัก ใส่สะดวกผ่านข้อนิ้วง่ายค่ะ ทางร้านบริการลดขนาดแหวนให้ฟรีนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ